สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอ๋ยก็จะพาทุกคนนะคะมารีวิวเต็นท์ตัวใหม่ของแบรนด์ GlampingX นั่นเองค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเป็นล็อตใหม่ที่อยากจะบอกว่ามีทั้งหลายขนาดเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นสีใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งสีเนี้ยคืออยากจะบอกว่า เท่าที่เอ๋ยแบบว่ากางเต็นท์มาก็ยังไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนนะคะ อาจจะเป็นสีแรกที่แบบว่าทำในท้องตลาดเลยก็ว่าได้ <laughs> โอเค เรามาดูกันค่ะก็คือตอนนี้นะคะเต็นท์ของ GlampingX นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดนี่ ก็ยาวๆไปเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้องเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ น้องเล็กก็จะเป็น แปดจุดห้าคูณหก เออ แล้วก็จะมี สิบคูณสิบ แล้วก็มีตัวที่เป็น สิบคูณสิบสี่ นะคะ ก็ สิบคูณสิบสี่ ก็คือใหญ่สุดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของแต่ละเต็นท์พอกางออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ เริ่มต้นที่น้องเล็กของเราเลยแล้วกันค่ะตัวแรกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่เอ๋ยก็ได้แนะนำไปตั้งแต่ล็อตแรกแล้วก็คือแบรนด์
ใช
Glamping X นั่นเองนะคะ
่
แต่ว่าล็อตนี้เขามีความพิเศษ
ถ้า
พิเศษยังไง นี่มีความสีใหม่ แล้วก็มีหลายขนาด่
ใช่สีใหม
มากขึ้น ใช่ไหมก๊อฟ
ใช
อันนี้ข่นาดเท่าไหร่คะก๊อฟ
อันนี้ แปดจุดห้าคูณหก ครับ
แปดจุดห้าคูณหก
ถ้าถ้า
ถือว่า
อันนี้คือเรากางไว้ ไว้เสร็จแล้วนะครับถ้าใครแบบว่าอยากดูคลิปที่สอนกางอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ตรงขอบข้างบนให้
ก็คือจะมีคลิปตั้งแต่แรกก็คือมันมันกลางลักษณะการกางกลางเหมือนกันหมดเลย ก็แค่
ใช่
ตอกอ่าเรามีปูพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมกางเสร็จแล้วก็ตอกตอกให้มันครบแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วก็ขึ้นเสาขึ้นเสาแล้วก็ยกก็คือจบง่ายมาก แล้วมันดูแบบคือคือเรามองมาจากด้านไกลๆอะก็มีความรู้สึกเฮ้ยเต็นท์มันเล็กมากอะแต่พอเราเข้าไปข้างในอะมันไม่เล็กเลยนะนอนสองคนแบบสบายๆอะคือโห
ใช่ อืม น้ำหนักก็ไม่ ไม่เยอะด้วย เอ๊ย ไม่ ไม่ ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณ สิบสามกิโล
สิบสามสิบสี่กิโลประมาณนั้นนะคะ
ใช่แล้วก็ใน ใน ใน ในตัวเต็นท์ก็จะแยกเป็น สอง ถุง
อือฮึ
ใช่
สองถุงก็คือเป็นถุงเต็นท์แล้วก็ถุงเสาแต่ว่า
ถุง ถุงเสา
สิบสาม กิโลอ่ะก็คือมันรวมทั้งเสาทั้งเต็นท์หมดแล้ว
ใช
ก็ถือ่ว่าน้ำหนักโอเคนะ ไม่ได้แบบว่าหนักมากขนาดนั้นนะคะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่รวม rain cover ครับผม
เออ ไม่รวม rain cover ใช่ไหม แต่ถ้ารวมอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ อยู่ที่
ก็คืออันเนี้ยมันจะมีทั้งแบบว่าเราอะอยากได้แบบไหนก็คือเลือกได้เลยเลือกแบบแบบว่าไม่เอา
ใช่
rain cover หรือเอา rain cover ก็ได้แต่ว่าถ้าให้แบบเอ๋ยเลือกนะ
ใช่
คือเอาแบบความคุ้มๆเลยอะเอา rain cover คือดีกว่า
ใช่
มันเพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทมันก็แบบมีหลังคาที่แบบว่าไว้ป้องกันในแบบ เศษอะไรอย่างนี้
เส้นเหมือนตัวนู้นเลยครับ เลน cover
อ่าใช่ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็คือ rain cover เราเอ่อกำลังสั่งทำอยู่ มันกำลังเดินทางมา
ใช่
ตัวเล็กนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยังไม่ลืม เออ ยังไม่รวม rain cover แต่ถ้ารวมแล้วจะอยู่ที่
ใช่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท
เย
ไม่คุ้มได้ไงอ่ะคือถ้าไม่เอาก็ไม่ไหวแล้วนะ
้ ใช่
ก็คือแบบมัน แล้วสีน้องคือน่ารักมากและที่สำคัญนะคะที่เพิ่มขึ้นมาจาก
สวยมาก
เอ่อ ตัวนี้ก็นี่ มีช่อง
ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่าใช่ไหม
ใช่
มีช่องต่อไฟครับผม
เออ ก็จะมีแบบช่องต่อให้แบบนี้นะคะแต่ว่า
ใช่ แล้วก็มีตรงนี้เพิ่มมาด้วยเอ๋ย คือเป็นการเก็บมุมเก็บขอบของเต็นท์
เออ อ๋อ
เนี่ยจะเป็นแบบเพิ่มมาอย่างเงี้ย
มันก็จะปิดไปเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย ดีดี น้องน่ารักมากทุกคน แล้วก็คือความที่แบบมีความยื่น อ่า เขาเรียกว่า flysheet ยื่นออกมาก็ยังเป็นเหมือ่นกัน
ใช
นู่น เหมือนเต็นท์ตัวใหญ่ของเราตรงนู้นเลยนะคะ ที่ยื่นมาได้สองคัน สอง สองพับอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดู
มามามานี่มาเข้ามาดูข้างในไหมเข้ามาดูข้างใน
เออ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวเล็กกันค่ะว่าด้านในเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เริ่มจากการเปิดก่อนเลย <laughs> นี่
เอ๋ยแบบรอยเย็บเขาดีมากเลยนะตะเข็บอะ
เออตะเข็บแบบแล้วความสัมผัสเนื้อผ้า มันดีมาก มันเป็นผ้าแคนวาสผสมคัตตอนอ่ะ มันก็จะได้ความแบบ
อืม แล้วกันน้ำดีอ่ะ
นุ่มๆมืออะไรเงี้ยด้วย เออ แล้วก็กันน้ำด้วย
มันลื่นนะมันลื่น
ใช่ใช่ นี่นะคะ เอ่อ ตัว อ่า ตัวปิดของเขาตรงด้านหน้าเนี่ย เขาก็มีที่เก็บด้วยนะ เราก็พันพันพันแล้วก็ม้วนตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เปิดอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นมุ้งนะคะ เปิด โอ้ย อยู่ตรงนี้ ปุ้ง โอ้ย ทุกคน เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว นี่ โหย พื้นเขาก็เป็นเหมือนพื้นตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน ก็เป็นพื้นเหมือนที่เอ๋ยเคยรีวิวไปนะคะ มันก็มีความหนาแล้วก็กันแบบกันอะไรทิ่มแทงได้ดีพอสมควรนะคะ ก๊อฟด้านในเต็นท์เป็นยังไงบ้าง หมายถึงว่าจากกล้อง
โหแสงสวยมากอะ
จริงไหม
สวยมากเลยนะพี่เอ็ม
คือ คือเรา เราเห็นจากในรูปอะ มันจะเป็นแบบประมาณว่าสีมันออกจะเข้มๆหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราได้มาเห็นตัวจริงของน้องอะ มันสีมันน่ารัก มันจะเป็นแบบว่าสีเขียวแบบนมๆ สีเขียวแบบพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
เราให้ชื่อว่าน้องชานม
<laughs> ชาเขียว
เออชาเขียว
<laughs> ก็ด้านในนะคะ เขาก็จะมีตัวเนี้ยให้ทุกทุกเต็นท์อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าไว้ให้เราเก็บของด้านบนนี่ เดี๋ยวเอ๋ยเกี่ยวให้ดู มันก็จะแบบมันก็ดีนะ เอ๋ยก็เก็บของประจำของเอ๋ยเลย ก็คือจะเป็นแบบพวก เอ่อ พระเพออะไรเงี้ย แล้วก็นาฬิกา อะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆ เราก็เก็บไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเต็นท์นะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมให้แบบนี้ ก็คือเราเปิดไปก็ ได้ความสว่างแบบเต็มที่นี่พอเปิดครบทุกมุมอ่ะ นี่เป็นไง สว่างขึ้นไหมคะ
สว่างมาก
เอ อ แล้วอยากจะบอกว่าสองคนคือ
ไหนลองนอนดิเอ๋ยนอนสบายไหมสองคนอ่ะ
โอ้โหเหลือๆก๊อฟเนี่ย พอถ้าเรานอนไปอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก๊อฟดูขาดิ
โอ้โห
ตรงแบบข้างหลังอะ
โหปลายเท้ายังเหลือเยอะมาก
เรือเยอะมาก แล้วเนี่ยเขานอนตรงเนี้ยก๊อฟนอนตรงเนี้ย ก็เหลือบานเตเลยอะ
ใช
คือจ่ริงๆอะถ้าแบบเป็นพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยนอนกันสามคนแบบน้องๆอะที่แบบยังแบบเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยก็นอนได้แบบสบายๆเลยนะคะ
อืม
เออก็ถือว่าดีแล้วก็เหมาะกับการพกพา <laughs> มากๆเออ
ใช่
โอเคก็สำหรับตัวเต็นท์เล็กนะคะก็คงประมาณเท่านี้นะคะถ้าใครที่สนใจหรืออยากจะแบบว่าเอ้ยสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทักมาสอบถามเอ๋ยได้นะคะแล้วก็
ลิงก์ใต้ล่างคลิปครับผม
เออเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัว เต็นท์ตัวใหญ่กันนะ
ใช่
อ่าไป พอเราออกมานะคะทุกคนที่สำคัญและจุดเด่นของเต็นท์เต็นท์ของ Glamping X เลยนะคะที่เอ๋ยชอบอะเราอะไม่ต้องแบบกาง tarp หรืออะไรก็ได้
ถ้าเราไปกันสองคนอะเนาะ
ใช่เรามีแค่เต็นท์ตัวเดียวก็คือกางอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าตัว tarp ของตัวเต็นท์นะคะคือใหญ่มากนี่อันนี้ก็คือมันจะเป็นลักษณะของเต็นท์ทั่วไปคือก็ต้องมีแหละมีแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าความพิเศษของเขาหูแค่นี้มันจะกันอะไรได้พี่เอ็มหนูขอแรงหน่อยค่ะ
เตรียมช่วยน้องหน่อย
เออ นี่มีซิปตรงนี้แล้วก็ลูดมันเลยค่ะเอาพี่เอ็มลูดให้หน่อยค่ะ เป็นไงทุกคน
โอ้โหสุดยอดครับ
ความแบบว่า นี่เราก็จะมีเสาเราก็ตั้งเสาไว้ตรงนี้อันนึงอันนี้ตรงนึงก็ได้นะคะเพื่อแบบว่า
เราสามารถนอนได้ไหม
<laughs> นอนได้ เออนอนได้เออ เอออ่ะอ่ะอาที่พี่เขาสบายใจอ่ะพี่เขาอยากเล่นอ่ะ ได้
โดยที่แบบไม่เปียกเลย
เออเมียเมียเมียไล่ออกจากเต็นท์หรอหรือยังไง ในเต็นท์มีให้นอนไม่นอนจะมานอนข้างนอกเออก็ประมาณนี้นะคะก็เขาก็จะมีเสาให้ด้วยนะคะเราก็ใช้เสาคือถ้าแบบเราไม่อยากกางเราอยากอยู่แบบมุมมุมมิมิอะไรของเราไปหรือ เออถ้าแดดมันเข้าเราก็ปิดลงมาอย่างนี้ก็ได้กันแดดเราก็นั่งอยู่ข้างเนี้ย <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าจะจะแบบเฮ้ยมันมันได้แค่นี้เองเหรอก็คือตามเต็นท์นะคะทุกคนตามขนาดคือตัวน้องมันเล็กมันก็จะได้แค่ประมาณนี้แต่ลองดูตัวใหญ่ของเราที่เราใช้อะสิบคูณสิบสี่อะโอ้โห ไม่ต้องกาง tarp เลยอยู่ได้แบบสบายๆโอเคสำหรับตัวเล็กก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวสิบคูณสิบกันค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง โอเคเราก็มาอยู่ใน ตัวสิบคูณสิบกันแล้วนะคะ
ใช่
เออ ก็มันก็ไม่ได้ต่างจากตัวเล็กสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันไอ้ต่างอะมันต่างเรื่องขนาดแหละ
ก็เหมือนขนาดเพิ่มขนาดขึ้นมา
ใช่เลย แต่ว่าเอ่อพอขนาดใหญ่ขึ้นเขาก็จะมีความหน้าต่างหรืออะไรเงี้ยเยอะขึ้น มันก็จะมีความโฟของแบบความโปร่งอะไรเงี้ย
ระบายอากาศได้ดี
ใช
ห่น้าต่างข้างก็อยากจะใหญ่อะไรเงี้ยนะเอ๋ยนะ
อืม แต่คือจุดอื่นๆนะก็คือเหมือนกันหมดมีช่องเสียบสายไฟ
เหมือนกันหมด
อันนี้ก็คือพี่เอ็มก็ต่อสายไฟเข้าไปอยู่นะคะ
ตัวนี้ก็จะมี rain cover นะครับ
ใช่
ให้
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้รวม rain cover
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับผม
อือหือ ถ้าไม่รวม
ถ้าไม่รวมหนึ่งหมื่นหกพัน
ประมาณนี้
หกพันเก้าร้อย
เก้าร้อยเออ ประมาณนี้นะคะ ก็ห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าให้เอ๋ยแนะนำนะ เอ๋ยแนะนำให้แบบมี rain cover ดีกว่ามัน
ใช
พ่อมันไม่มี rain cover ปุ๊บ มันจะแบบ มันมีความแบบโดดๆเนาะ แต่พอมีมี
อ่า
rain cover เสร็จแบบ เฮ้ย มัน มัน มันดูเข้ากันดีอะไรเงี้ย
มันดีนะไม่ใช่แค่เป็นแค่แบบว่าแฟชั่นก็คือความสวยงามก็คือแบบว่าคือกันยางกันอะไรได้
ความสวยงามมัน อืม ใช่ แต่จริงๆอะสีเขาไม่ได้เป็นสีที่เปิดง่ายขนาดนั้น
ใช่
แต่คือถ้ามีไว้ก็ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อันนี้ก็คือเต็นท์นี้พี่เอ็มเขานอนอยู่เมื่อคืน
ใช่นอนเมื่อคืนนอนเรานอนจริงเลยนะครับ
ก็เลย ใช่ใช่ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
ไป
ขออนุญาตนะคะพี่เอ็ม <laughs> มา โอเค เดี๋ยวเราเปิดกันเลย พอเราเปิดมาแล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บ
ประตูนี้เปิดไม่ได้
ตอนนี้เปิดไม่ได้ เปิดได้ ใช่ มันเปิดได้
อ๋อ
มันก็เหมือนสิบคูณสิบของเราที่ใช้รอบแรกแหละก๊อฟ มันก็เปิดได้ข้างเดียวปุ๊บแบบนี้
อ๋อ
ก็คือ
เปล่าแกล้งพี่เอ็มเล่น
อ๋อ ไม่บอกล่ะว่าจะแซวเขาจะได้ช่วยสมทบ อันนี้เราก็คือพันเก็บได้นะคะ นี่เขาก็จะมีจุดพัน แล้วก็โค้งของเขาแบบนี้ หุยด้านใน คืออยากจะบอกว่าสิบคูณสิบอะสองคน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะมี คือสามสี่คนห้าหกคนอะอยู่ได้สบายเลย เอาตรงๆเลย ถ้าแบบนอน เฮ้ย ไปเหยียบที่นอนพี่เอ็มได้ไงอะ
ฮะ
ไปเหยียบที่นอนพี่เอ็มได้ไงอะ
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> พี่เอ็มมา นี่พอเข้ามานะคะ ความแบบว่าหน้าต่างของเขาก็คือเยอะมาก หน้าต่างก็คือจะมีแบบนี้สองหน้าต่างนะคะ ทั้งหน้าและด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ
ใช่
เออ ถือว่าโอเคนะ
โอเคเลยแล้วนี่ครับ
บอกแล้วว่ามีทุกตัว
ยิ่งยิ่งได้เต็นท์ใหญ่อันนี้ก็ที่เก็บของก็ใหญ่ตามเต็นท์ด้วยนะครับผม
เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นยาวไปเลย แต่ว่าตัวสิบ
ใช่
สิบคูณสิบสี่ของเรา มันจะเป็นตัวแบบนิดนึง
อืม
ก็คือแบบแค่ด้านแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อไปดูเลยดีกว่าไป
เออ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าความไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ก็มีช่องเก็บของเหมือนกันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัว ทุกตัวเลยก็มีให้มีทั้งด้านหลังเออด้านด้านล่างแล้วก็ด้านข้างบนแล้วแต่สะดวกเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็จุดเด่นที่เอ๋ยบอกว่าที่เขาไม่มีเหมือนใครก็คือตัว
ใช่
flysheet นั่นเองที่ยื่นก็คือได้สองสองพับ
ใช่ถูกต้อง
เออก็ถือว่ายาวไกลพอสมควรเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีแล้วกันเผื่อใครแบบว่า
นู่นเดี๋ยวไปดูตัวสิบสิบสี่เลย
อ่าได้ได้โอเคไปดูสิบคูณสิบสี่กันค่ะ แต่สิบคูณสิบสี่อ่ะไม่อยากเปิดไปให้ดูข้างในเลยนะ
ทำไม
รกมาก <laughs> ฮะ
รกจัด หน้าต่างปิดปะ
และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่
สิบคูณสิบสี่
สิบคูณสิบสี่โห
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ไอ้นี่ของเราเลยตัวใหม่
ใช่ก็มีเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะคะแล้วตัวนี้เราก็ได้ใช้นอนกันเออเพราะว่าตอนแรกเราจะนอนตัวเล็กแต่ทีเนี้ยเราติดว่าเฮ้ยเรามีหมามาด้วยแล้วหมาห่มาเราก็มีแบบคอกของเขาอยู่เราไม่ได้นอนรวมเราก็เลยต้องมีแบบเอ่อพื้นที่ให้เขานิดนึงนะคะโอเค
ใช่ ใช้งานจริงเลยครับผม ใช
ก็ ตัว
คือที่แรกเราเอา tarp มาจะกาง tarp
อืม
แต่พอโอ้โหเห็นแบบ flysheet ของของสิบคูณสิบสี่อ่ะ
อ่าฮะ
คืออยู่กันสี่คนสบายอ่ะ
ใช่ มันคือได้ทั้งกว้างแล้วก็ได้ทั้งยาวด้วยเอ่อมันมันแบบไม่ต้องกาง
ใช
tarp ก็ได้อยู่กันแค่เนี้ยสี่คนก็ถือว่าเหลือๆพอพอแล้วเออลืมบอกไปนะคะเมื่อกี้น้ำหนักไอตัวสิบคูณสิบอ่ะมันน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลแล้วก็ตัวที่มันเป็นสิบคูณสิบสี่นะคะก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้ากิโลประมาณนี้ถามว่าหนักไหมก็หนักเออก็ว่ามันก็หนัก
เหลือเหลือ ใช่ แต่มันแยกเป็นสองถุง
แต่แต่ในความหนักของเขาคือต้องบอกก่อนว่าตัวเต็นท์มันเป็นตัวใหญ่
ใช่
ซึ่งตัวเสาอ่ะมันเป็นเสาเหล็กเราก็ต้องใช้ความที่แบบว่ามันต้องมั่นคงแหละใช่ไหมก๊อฟเออมันก็ต้องมีเสาที่แบบว่านี่นิดนึงมันก็เลยต้องหนักนะคะก็อันนี้ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคนใช้งานแล้วกันค่ะว่าชอบในแบบไหนหรือ
เออชอบตัวไหนก็เลือกตามที่เราใช้งาน
เออแต่ถามถามเอ๋ยอ่ะสิบคูณสิบสี่ก็ถือตอบตอบโจทย์กับเรื่องครอบครัว
ครอบครัว
คือ
พ่อแม่ลูกหกคนสบายลูกสองคนอะไรเงี้ย
คือถ้ามีลูก เออถ้ามีลูกเล่นแบบเล่นข้างในได้สบายเลยอ่ะคือแบบมีพื้นที่ในการเล่นแบบพอสมควรจริงๆอ่ะเอ๋ยอยากพาเข้าไปดูข้างในนะแต่ตอนนี้ข้างในเอ๋ยเละเทะ
อืม
พาพาเปิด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 เลยเปิดเลย
มาก <laughs> เละเทะมาก
ได้ได้อยู่
เออ อ่ะให้ดูแบบเขาๆแบบแหวกๆหน่อยละกัน
พี่ๆครับ ผมไม่อยากจะบอก
วายอยากจะบอกว่าเขาเอาลงแล้ว
โอ้โห
<laughs> ก็นี่อันนี้อาถ่ายถ่ายถ่ายแล้วกันมันก็อาจจะเละนิดนึงก็คือการใช้งานจริงอะค่ะ <laughs> นี่ก็คือเป็น
นี่ใช้งานจริง
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนสิบคูณสิบสี่นะคะแต่ว่าในความหน้าต่างเขาก็อาจจะมีความใหญ่ใหญ่กว่าสิบคูณสิบนิดนึงแล้วก็เอ่อ
ใช่
อืมเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยไอ้ที่ช่องเก็บของที่เอ๋ยบอกด้านบนนะคะอ้าว
อ๋อ พี เอ็ม ห้องเก็บของจะเป็นแบบนี้
เออมันจะเล็กมันจะเล็กกว่าทุกอันมันไม่ได้ใหญ่มัน
อ๋อมันจะมีแค่ตรงนี้
ใช่เนี่ยเอ๋ยก็เก็บจริงเอ๋ยก็เอาพระเอาแบบพวกนาฬิกาที่มันเป็นแบบนิดนิดหน่อยหน่อยเอาไว้ข้างบน
เพราะว่าถ้ามันยาวมากพอเรามันวางของมันจะมันจะหย่อน
โอ้ยมัน
ใช่ใช่
มันยาวจริงมันยาวเกินไป
ใหญ่เกินใหญ่เกินไป
ใช่แล้วเนี่ย <laughs> ดูอันนี้ก็คือที่นอน
พี่ว่ามันเอาเตียงห้าฟุตสองอันใส่ได้สบาย
ได้แต่ว่า
สบายสบาย
คือหนูอ่ะหนูอ่ะหนูเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าแนวเนี้ยมันได้แต่ว่ามันมันติดมันติดประตูก็เลยเอามาเป็นด้านนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะเอาวางจริงๆอ่ะแนวแนวนอนแนวอะไรอ่ะได้สองอันก็ได้นี่ก็คือพื้นที่ที่เราแบบว่าไอ้นี่
อ๋อ
คือ
ทั้งสองทรงอ่ะมันเหมือนกันเลยถูกไหม
เหลือเหลือ
ใช่เหมือนกันแต่แค่
ใช่
ยาวกว่า
ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยใช่ยาวขึ้น
ยาวกว่า
ก็ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะแล้วก็อย่างที่เอ๋ยบอกว่า ลักษณะของเต็นท์ทุกตัวมีความเหมือนกันหมดแต่แค่ต่างกันว่าใหญ่ ขึ้นเท่านั้นเอง่
ใช
ตัวเอ่อสิบคูณสิบสี่นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะก๊อฟ
ถ้ารวม recover สองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย
อืมประมาณนี้ก็เรื่องราคาเดี๋ยวเอ๋ยจะอ่าทิ้งไว้ให้อีกทีแล้วกันเพราะว่าโดยรวมอ่ะมันจะมีอยู่สองเรทสองราคาก็คือราคาที่รับ
ใช่
rain cover กับไม่รับ rain cover เออก็เลยแบบจำจำจำแบบไอ้นี่กันนิดนึงนะคะ
ไม่รับ recover ใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากจะถาสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือแบบมีข้อสงสัยหรืออยากจะแบบอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะทักสอบถามได้เลยแล้วคือตอนนี้ก่อนที่คลิปจะลงอ่ะมีการปล่อยของไปแล้วบ้างบางส่วน
ใช่ บ้างส่วน
เหลือไม่เยอะแล้วนะ
ก็คือ
ฮะ
ใช่คือไม่ไม่ใช่ว่าบางส่วน
ก็โอ้โหขอบคุณขอบคุณมากเลยที่แบบว่าติดตามมาจากรีคลิปรีวิวคลิปเก่าแล้วก็จองกันเข้ามาเยอะมาก
ใช่ เออ จริงๆอ่ะคือมันไม่ใช่บางส่วนที่ออกไปแล้วมันก็พอสมควรแล้วที่ออก
อืม
แล้วทีเนี้ยอยากจะบอกว่าคือมันมียอดจองตั้งแต่เอ่อตัวเก่าของเขาแล้วทีเนี้ยคนก็แบบเฮ้ยรอลุ้นลุ้นลุ้นพอแบบของมาเห็นของจริงอะไรเงี้ยก็คือแบบโอ้ถล่ม
ใช่
คือ
ทลาย
ใช่
ตอนแรกอ่ะคนอ่ะเห็นสีตอนแรกคิดว่าจะไม่สวย
ใช
แต่มาดูตัวจริงอ่ะสีชาเขียวมันสวยมาก
่ มันมันชาเขียวนมอ่ะชาเขียวนมคือ
สวยมาก
ในกล้องพี่เอ็มเห็นตอนนี้เป็นยังไง ถ้าในคลิปคือการในคลิปอะเราไม่มีการแต่งภาพอยู่แล้วมันมันไม่มีการเพิ่มสีหรือลดแสงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นภาพกล้องจริงก็คืออยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นแบบเนี้ย
ใช่
แต่พาสเทลสีพาสเทล
คือ จริงๆคือความตอนแรกอะเอาตรงๆบอกตรงๆจากใจเลยคือเห็นในรูปอะเรายังคิดว่าหุยมันเขียวแป่นเลยมันแบบ
พาสเทลมาก โอ้โหไม่สวยเลย แต่เขารูปที่ส่งมาจากจาก
โรงงาน
จากโรงงานอ่ะคือเขาถ่ายในใน
ในห้อง
ในร่มในร่ม
ใน
มันในแบบ
ในโรงงาน
ในโกดังอะไรอย่างเงี้ยในออฟฟิศ
มันก็เลยมีความแบบ คือใช่ความแสงความแสงมันก็มีความที่แบบว่าส่งผลกับตัวสีเหมือนกันแต่พอเราได้เห็นกับตาจริงๆหรือแบบจากคนที่เขาเพิ่งซื้อไปเนาะแล้วรับไปอ่ะก็คืออ่ะพูดเลยก็พูดเลยก็เลยเลยแล้วกัน
ใช่
<laughs> ก็คือเราก็มีกลุ่มของ Glamping X อยู่
ใช่
ก็คือถ้าใครอยากที่จะเห็นรีวิวจากผู้ใช้งานจริงหรืออะไรจริงๆคือมาดูคลิปเราอย่างเงี้ยอาจจะแบบเฮ้ยอวยอวยแน่นอนเออมันแบบอะไรเงี้ย
ชื่อกลุ่มว่า Camping X Thailand นะครับผม
เออก็เข้าไปรับชมแล้วก็ไปติดตามได้นะคะก็อันนั้นก็คือจากผู้ใช้งานจริงจริงๆเขาชอบเขาอะไรเงี้ยเขาก็มารีวิวแล้วก็
ใช่
ภายในเวลาเอ่อประมาณเมษา
เดือนหน้าเมษา
อืมเขาก็จะมีการจัด
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้
เออใช่ <laughs> แล้วก็จะมีการจัด meeting กลุ่มด้วยนะคะ
ใครที่ซื้อไปก็เจอกันได้ครับ ที่พอรักแคมป์วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ก็มาเจอกับพวกเราใช
ฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่างครับผม
่ใช่ก็แนะนำ
มีทอดมันกุ้งตะเหลิมด้วยนะครับ ใครอยากกินก็ไปกินได้เลยนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเหมาเหมาเลย
ฟรี
เออเหมา
สี่กล่องทั้งงาน
<laughs> เกินไปเขาจะกินยังไงหมดเออ
โอเคใครที่ซื้อก็ไปเจอกันที่พอรักแคมป์นะครับ
ก็ประมาณนี้
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อ่าก็คือการเจอไม่ได้เจอแบบว่าอะไร walk in เข้าไป เราต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะคะก็คือเราเอ่อถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักกลุ่มหรือบอกทักมาบอกเอ๋ยก็ได้นะคะเลยก็จะมีการลงทะเบียนไว้ให้ก็คือเรารับจำนวนจำกัด
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยจะไปก็ไปได้เลย มันไม่ใช่อย่างนั้น
ก็แค่ประมาณไม่เกิน สามสิบห้า เต็นท์ครับผม
ประมาณนี้ค่ะ โอเคสำหรับคลิปรีวิวของ
ใช่
GlampingX ก็คือเป็นล็อตใหม่ตัวใหม่ก็คือมาแนะนำประมาณเท่านี้แล้วกันค่ะ ถ้าใครชอบเลยก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกัน
ใช่ใช
แล้วก็ถ้าเรามีอะไรดีๆนะคะเราก็อาจจะมานำเสนอให้ทุกคนอีกครั้ง
่ ได้
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย